โรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา หนึ่งในโรงเรียนที่ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพตามนโยบายหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร โดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา จัดการบริหารที่จะพัฒนานำพาบุตรหลานชาวสกลนคร สู่ความเป็นผู้เรียนทุกช่วงวัยได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีคุณธรรมจริยธรรมในทักษะที่จำเป็นพร้อมเรียนรู้ตลอดชีวิต และยุทธศาสตร์ที่กว้างไกลและหนักแน่นของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร โครงการโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบายหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ของโรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ดำเนินการสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ และเป็นไปตามนโยบายสำคัญของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา สหวิทยาเขตเบญจพัฒน์ที่อยู่เลขที่ ห้า หมู่ หก อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร วิสัยทัศน์ หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข อยู่อย่างพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง ยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาและพัฒนาทักษะ และสมรรถนะของผู้เรียนให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งระบบ โดยยึดโรงเรียนเป็นฐาน สาม เสริมสร้างคุณลักษณะของผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรมและมีความสมดุลทั้งทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพและดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ สร้างสิทธิและโอกาสทางการศึกษา ให้ประชากรวัยเรียนอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ห้า เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารการศึกษาแบบมีส่วนร่วม เป้าประสงค์ หนึ่ง โรงเรียนนักอ่านนักเขียนนักคิด สอง ห้องเรียนคุณภาพ ห้า ทักษะ ทักษะการอ่าน ทักษะการเขียน ทักษะการคิดคำนวณ ทักษะการคิดขั้นสูง ทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษและภาษาอื่น กลยุทธ์ที่หนึ่ง เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับประชากรวัยเรียนทุกคน เป้าประสงค์เชิงกลยุทธ์ หนึ่ง ประชากรวัยเรียนระดับการศึกษาภาคบังคับได้รับโอกาสทางการศึกษา อย่างเสมอภาคจนจบการศึกษาภาคบังคับ สอง ผู้เรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับการส่งเสริมให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเสมอภาค จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม เด็กพิการและเด็กด้อยโอกาส ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพ สี่ ผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ห้า เด็กกลุ่มเสี่ยงที่จะออกจากระบบการศึกษา เด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ได้รับการช่วยเหลือ ให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กลยุทธ์ที่สอง ยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป้าประสงค์เชิงกลยุทธ์ หนึ่ง ผู้เรียนทุกช่วงวัย ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีความรักในสถาบันหลักของชาติ และยึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นพลเมืองที่รู้สิทธิและหน้าที่อย่างมีความรับผิดชอบ สอง ผู้เรียนทุกช่วงวัยในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน สอดคล้องกับศักยภาพ ให้เป็นผู้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี มีสมรรถนะความรู้ความเชี่ยวชาญจรรยาบรรณและมาตรฐานวิชาชีพ รวมทั้งจิตวิญญาณความเป็นครู สี่ สถานศึกษาจัดการศึกษาเพื่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals เอส ดี จี เอส ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ห้า สถานศึกษาสามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และมีระบบการวัดและประเมินผล เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ยืดหยุ่นตอบสนอง ต่อความถนัดและความสนใจของผู้เรียนเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้เป็นรายบุคคล Personalized Learning กลยุทธ์ที่ สาม เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา เป้าประสงค์เชิงกลยุทธ์ หนึ่ง สถานศึกษามีการนำระบบข้อมูลสารสนเทศ และเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการและการให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ สอง สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการที่ได้มาตรฐาน สาม สถานศึกษามีระบบการจัดสรรทรัพยากร โดยเฉพาะอัตรากำลังและงบประมาณ ที่มีประสิทธิภาพเหมาะสมกับบริบท สี่ สถานศึกษามีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมที่มีประสิทธิภาพเหมาะสมกับบริบท ห้า สถานศึกษาได้รับการพัฒนาประสิทธิภาพที่เหมาะสมกับบริบท กลยุทธ์ที่ สี่ ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ เป้าประสงค์เชิงกลยุทธ์ หนึ่ง ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจและมีทักษะในการดูแลป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบ สอง ผู้เรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการดูแลช่วยเหลือ มีความปลอดภัยภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดี และปลอดภัยจากภัยคุกคามต่างๆ สาม สถานศึกษาได้รับการพัฒนาให้มีความปลอดภัย นักเรียนได้รับความปลอดภัย และจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้ความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้อง เพื่อความปลอดภัยของผู้เรียน